เป็นแคคตัสที่มุมบ้านจริงๆนะคะ ตัวนี้เป็นแคคตัสมุมที่สะสมเอาไว้ที่บ้านนะคะ ก็จะวันนี้แนะนำ ไม้ด่างแล้วนำมากราฟ สองชนิดด้วยกัน นะคะ ไม้ด่าง ที่นำมากราฟก็คือชนิดแรก ตัวนี้นะคะ อันนี้คือ ตระกูลเก๋งจีน เก๋งจีนมีดอกที่สวยนะคะ เมื่อ ไลฟ์ที่แล้วนะคะ เราเจอเก๋งจีนแบบสีเขียว นะคะ ซึ่งตัวนั้นก็จะปลูกง่าย ดูแลง่าย เลี้ยงง่าย เพราะเขามีสีเขียว เขามีคลอโรฟิลที่เยอะ นะคะ ก็จะทำให้ดูแลง่าย ส่วนตัวด่างนี้นะคะ คลอโรฟิลน้อย จึงต้องนำมากราฟ กับตอกราฟเพื่อให้เขาเจริญเติบโตได้ดีสำหรับไม้ด่างนะคะ อ่าตัวนี้เก๋งจีนด่างอ่าไม่ทราบของเพื่อนๆมีสะสมบ้างไหมนะคะ ก็สะสมมาตั้งแต่อ่าประมาณหนึ่งเซนนะคะ ประมาณหนึ่งเซนแล้วแบ่งกราฟ นะคะ แบ่งกราฟอยู่ประมาณสามตอ ตัวนี้ก็ใช่นะคะ อันนี้ก็จะกราฟทิ้งเอาไว้ สำหรับเก๋งจีนด่างนะคะ เมื่อ เขาโตขนาดนี้ราคาเขาก็ไม้ด่างส่วนใหญ่จะได้ราคานะคะ อ่าอันนี้ก็หลักพันนะคะ ถ้าเป็นเก๋งจีนด่างตัวนี้ก็หลักพันนะคะอ่าส่วนตอที่เราใช้กราฟ อันนี้ก็จะเป็นโอพันเทีย ใบเสมา ตัวนี้ หาง่ายนะคะ ราคาถูก แต่เขาก็ส่งน้ำ ขึ้นไปเลี้ยง ไม้ที่กราฟได้ดี นะคะ ตัวนี้ก็จะ นิยม เหมือนกันนะคะสำหรับตอโอพันเทีย เพราะเป็นตอที่หาง่ายนะคะ ตอกราฟ ชนิดแรกนะคะที่เรามารับชมในวันนี้ก็คือ เก๋งด่างนะคะ เก๋งจีนด่าง อ, ออกดอกเมื่อไรนะคะ ก็จะ มาถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ส่วนถัดไปนะคะ ไม้ด่างที่กราฟในวันนี้ ไม้ด่างที่นำมาแนะนำนะคะ ไม้กราฟในวันนี้ก็จะเป็นตัวนี้ อ่า อันนี้นะคะ ตัวนี้คือโลโฟ โลโฟด่างนะคะ หาได้ไม่ง่ายสำหรับโลโฟ โลโฟด่าง ได้มา ประมาณแปดเดือนแล้วนะคะ ได้มาเม็ดเล็กๆนะคะ โตกว่า หัวไม่ขีดนิดเดียวตอนที่ได้มานะคะ เราจึงนำมากราฟ กับตอลิทโลเอาไว้ อันนี้คือตอลิทโลนะคะ ตัวนี้ก็จะนิยมกราฟไม้ เพราะว่าเขาจะมีความคงทนนะคะ แล้วก็จะต้านทานต่อโรคสำหรับตอลิทโลนะคะ ตัวนี้กราฟ กราฟเอาไว้เนี่ย แปดเดือนขึ้นนะคะแปดเดือนขึ้นไปนะคะน่าจะแปดเดือนเพราะว่า พี่นี่เป็นคนเปบกราฟเองนะคะตัวนี้ สำหรับโลโฟตัวนี้ ก็ตัวนี้จริงๆ สามารถแยกไปกราฟได้อีกแล้วนะคะถ้ามีเวลาก็จะ ไปกราฟ นำไปกราฟได้อีกนะคะสำหรับตัวนี้ เป็นไม้ที่โตช้าเพราะว่าถ้าไม้ด่างก็นิยมมากราฟกับตอกราฟแบบนี้แหละนะคะตอ ริเทโรนะคะเป็นชนิดที่สองไม้ด่างที่แนะนำในวันนี้นะคะตอกราฟ นะคะอันนี้คือเนี่ยเราจะใช้ตัวนี้เป็นตอกราฟการเลี้ยงตอกราฟ ถ้าถ้าหากเพื่อนๆมีตอกราฟที่สูงสูง สามารถตัดได้นะคะ ตัดให้เขา แตกออกมาใหม่อ่าตัดแบบนี้เขาจะแตกคู่ขึ้นมานะคะ ก็เป็นการขยายพันธุ์ ที่ได้จำนวนอยู่เหมือนกันเพราะว่าตัวนี้ต้องตัดให้เขาแตก ต่อ ริเทโรนะคะ ส่วนกระถางนี้อันนี้ปลูกรวมมิตรเอาไว้ก็แนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักชื่อในวันนี้ด้วยนะคะชนิดแรกตัวนี้ เราเรียกว่ายูโฟเบีย อ่ะก็มีความสวยงามนะคะยูโฟเบีย อ่า ส่วนตัวนี้ กระบองทอง กระบองทองก็จะเป็นไม้ลำ สูงขึ้นเรื่อยๆนะคะตัวนี้นิยมนำไป จัดสวนถาด นักเรียนครูบาอาจารย์ที่จัดสวนถาดนะคะนิยมนำกระบองทองไปเป็นไม้ประธานในถาดนะคะในถาดการจัดสวนถาดก็คือการจัดไม้รวมๆกันหลายๆชนิดแล้วไล่ระดับลงมานะคะเป็นไม้กลุ่มเดียวกันเซตเดียวกันต้องการแสงต้องการน้ำแบบเดียวกันนะคะสวนกระบองเพชรก็นิยมกระบองทองเหมือนกันนะคะส่วนตัวนี้ อันนี้หนามกระดาษนะคะเราก็จะ เด็ด แบบนี้ นะคะเราจะเด็ดตัว ที่เขาแตกลูกออกมาใหม่แบบนี้นะคะแล้วนำมาปลูกปักเอาไว้ ตั้งแต่ลูกเล็กๆเล็กกว่านี้นะคะตอนที่พินิจปักเอาไว้ ก็จะลูกเขาเล็กกว่านี้ ก็กระบองเพชรไม่ยากนะคะ สามารถปลูกปักเอาไว้ ในกระถางรวมๆกันไว้ รอเวลาให้เขาเติบโต นะคะ ก็จะได้แบบนี้ การเลี้ยงกระบองเพชร ก็จะได้ แยกหน่อแยกกอนะคะ ออกมาเรื่อย ตัวนี้ก็จะเป็นต้นไม้ที่เลี้ยงดูไม่ยากรู้ใจนะคะ ก็คือตัวนี้เขาไม่ต้องการน้ำเยอะ ต้องการแสงที่เยอะ ต้องการความร้อน ความชื้น ให้แบบ น้อยๆนะคะ ถ้าแห้ง ถ้าแล้งเขาอยู่ได้ แต่ถ้าเขาชื้นเยอะๆ เขามีโอกาสเน่าได้ นะคะ สำหรับกระบองเพชรบ้านๆผ่านไปแล้วนะคะ ยูโฟเบีย กระบองทองนะคะ และ หนามกระดาษ ส่วนตัวนี้ ตัวนี้พี่เรียกพี่นิดเรียกแมมกล้วยหอมนะคะ อันนี้จะเป็นแมมกล้วยหอม อันนี้ก็ปลูกปักเอาไว้ตั้งแต่ ตัดยอดนะคะ ตัดส่วนบนเขามาปลูกเอาไว้ ตั้งแต่เขาเล็กๆ ตอนนี้ก็สามารถที่จะแยกกระถางได้แล้วนะคะ ก็คงจะหลังจากนี้ไปเขาต้องหาเวลา มาแยกเขาออกจากกระถางนี้ เพราะว่าล้นกระถางแล้วนะคะ ส่วนตัวนี้ ก็เนี่ยปลูกรวมๆกันไว้นะคะ โอพันเทีย อันนี้ก็เป็นที่นิยมอยู่เหมือนกันนะคะหูพี่นิดจะเรียกหูท่านเปานะคะ อันนี้โอพันเทียตัวนี้ ก็จะยอดนิยมอยู่เหมือนกันนะคะ ส่วน ตัวอื่นวันนี้เอาสักสิบกว่าตัวนะคะ รู้จักชื่อของกระบองเพชรตัวนี้ อันนี้ไม้ที่แตกหน่อ แตกหน่อได้ดี เหมาะสำหรับมือใหม่ ที่จะหัดเลี้ยงนะคะ อันนี้เราเรียกว่าแมมคามิเน่ เนี่ยคือถ้า เขาแตกหน่อออกมาลักษณะนี้ เราสามารถ บิเขาเนี่ยออกไปขยายพันธุ์ได้นะคะ ถ้าเราบิดเขาออกไปก็ปล่อยให้เขาแห้งแผลแห้งสักสัปดาห์หนึ่งค่อยนำมาปลูก สัปดาห์หนึ่งหรือสิบวัน หรือไม่ว่างจริงๆก็โยนเอาไว้นะคะ เพราะว่าเขาสามารถออกรากได้เอง โดยที่แค่รากอากาศเขาก็สามารถมีรากได้ นะคะ ก็ วางเอาไว้ใส่กระจาด ผึ่งเอาไว้ใต้ โรงเรือน ใต้หลังคาใต้ชายคานะคะ ตัวนี้ ก็จะอย่าให้โดนน้ำฝนนะคะ ช่วงที่เราบีออกรอยแผลที่เราบีเขาออกตัวนี้ก็ใครมีปูนแดงเอาปูนแดงมาป้ายเพื่อฆ่าเชื้อโรคนะคะ เดี๋ยวเขาจะเน่าทั้งยวงนะคะ ป้ายฆ่าเชื้อโรคไว้ก่อนนะคะ บีออกมา ใช้ใช้มีดคมๆดีกว่านะคะ แล้วก็ กลัวหนามนะคะ อันนี้ก็คือกลัวหนามมันบิออกยากอ่าเป็นคามิเน่นะคะ อันนี้เป็นแมมคามิเน่อ่าตัวต่อไปในวันนี้เอาตัวไหนดี เอาสักสิบกว่าตัวนะคะ วันนี้ก็จะเป็นเอ่อ ก็จะเป็นแมมมิลาเลียตัวนี้เหมาะสำหรับมือใหม่อย่างยิ่งนะคะ ที่จะปลูกแมมตัวนี้ นะคะอ่าพี่เนตจะเรียกแมมคริสต์มาสนะคะ ส่วนชื่อภาษาอังกฤษนะคะ ก็ต้องไปเปิดดูกันอีกครั้งหนึ่งตัวนี้เขาจะแตกหน่อดีมากๆนะคะ ตัวนี้เหมาะที่มือใหม่ จะไปขยายพันธุ์โดยการแยกหน่อนะคะ แยกอออกมาประมาณสักสองเดือนเนี่ยก็จะดูดีแล้วก็จะมีความอวบอิ่ม แล้วก็จำหน่าย สามารถที่จะจำหน่ายได้เร็วนะคะ แมมตัวนี้ อ่าก็จะเป็น แมมมิลาเลียอีกหนึ่งชนิดนะคะ ตัวนี้ อ่าวันนี้ก็จะรู้จักชื่อ กันแบบ ง่ายๆนะคะ ก็จะมีตัวนี้ยูโฟเบีย กระบองทอง หนามกระดาษ อ่าอันนี้ก็จะเป็นแมมกล้วยหอมนะคะ ส่วนตอนี้เราเรียกว่าริทโล สามารถตัดได้นะคะ เนี่ยคือตัวนี้คือตัดได้ละสองได้สองละ ตัดหนึ่งได้คู่ดีไม่ดีได้สามนะคะ ตัวนี้ แล้วเราก็ตัดออกแล้วพอเราตัดสองตัวนี้ออก เขาก็จะ แตกหน่อใหม่ได้อีกนะคะ และตัวนี้คามิเน่ส่วนตัวนี้ก็เป็นโลโฟนะคะ ตัวสุดท้ายอันนี้ แอสโตไฟตัมนะคะ ตัวนี้คือแอสโตไฟตัมนะคะ แอสโตตัวนี้ก็สวยงามนะคะ เอาละค่ะสำหรับไลฟ์นี้แคตตัสบ้านๆนะคะ ก็คงจะลาไปก่อนเพียงเท่านี้กับการมารู้จักชื่อของกระบองเพชรนะคะ ที่ดูแลไม่ยากนะคะ ก็สำหรับไลฟ์นี้ ขอบคุณทุกท่าน ที่ติดตามรับชมและมาชมย้อนหลังนะคะไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ